อาจารย์เปลี่ยนผู้หลักฝั่งลาว มันก็เปิดนะครับ
สวัสดีครับ ผมยุทธนาปั้นYouTube ครับ มื้อนี้สิพามา ไหว้พญาเต่างอยเด้อพี่น้องเด้อ
ขอต้อนรับยามค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ยมาคือเก่าพี่น้องเอ้ยจะชาติปากก่อนทุกมื้อนี่เขากินบุญเก่าตะกี้อยู่นะที่เขานอกว่าเออนั่นเพิ่นว่าจะมาเออเอาเฮ็ดบุญไว้ ให้มันหนาให้มันแน่น เออเพิ่นก็โอ้ยหลวงปู่โมทนาผู้มีจิตใจเป็นเพื่อเดียวครับบางคนบ่เคยมากับไปฮอดเฮือนเขาก็มีนะครับนั่นแหละคือว่าบุญเขาเจ้ายังหลายบุญเก่าเขาเจ้าหลายบุญเก่าบุญเก่าบุญใหม่เขาเคยสร้างเด้อพี่น้องเด้อมาทั้งพี่ก็ได้มาผมพี่ก็ได้มา โอ้ยครับมืดดึกดื่นพี่น้องก็ยังบ่ทันได้เมื่อมืดก็ยังบ่ได้เมื่อเพิ่นว่าฮะอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกับพญาเต่างอยแล้วจังสิเมื่อมาขอโชคให้พญาเต่างอยเพิ่นได้เปิดประตูโชคเปิดประตูชัยอ่าก็ก็ให้มันสมมักสมผลเด้อพี่น้องทางหนองบัวลำพูด้วยบุญญาบารมีพญาเต่างอยก็ช่วยเพิ่น บ้านเลขที่หนึ่งสี่หนึ่งหมู่หนึ่งบ้านนากลางตำบลนากลางอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นปัจจัยก็หนึ่งร้อยบาทเพิ่น สองเจ็ดหมู่หนึ่งบ้านนากลางตำบลนาเหล่าอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพู โอ้ขออะไร ปัจจุบันคุณพลังก็อ่านดิจงดลบันดาลให้ครอบครัวของคุณดาราเหล่ากันหาครอบครัวของนางอินนายสุวัฒน์ผาสุขและครอบครัวของนางนางทองใบจุนนะครับ ได้เราเลย
ครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผมยุทธนาปั้น YouTube นะครับ กดกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แน่เด้อครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ